สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตไก่งวงนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปลงเอาไว้นะครับ ตอนนั้นก็นำเข้าใหม่ๆนะครับ วันนี้นะครับพอดีมีเวลาว่างนะครับว่างจากการทำงานนะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปอัปเดตนะครับว่าจากที่นำเข้าวันนั้นนะครับ4ตัวนะครับยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีไหมนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับที่ผม บรรยากาศยามเช้าที่ผมมาทำคลิปนะครับ ก็จะมีสีน้ำตาลสี ออกดำๆนิดนึงนะครับแล้วก็สีขาวป่าดำแบบนี้นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันชื่อ สีอะไรนะครับ ก็ให้อาหารตอนเช้านะครับเป็นอาหารหัวอาหารสำเร็จรูปนะครับผสมข้าวสุกแล้วก็มีหญ้าสับให้เขานะครับ หญ้าสับก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับที่เขาปลูกเอาไว้นะครับก็มาสับให้ไก่กินนะครับ นี่ครับ ก็กินดีนะครับเริ่มอิ่มแล้วนะครับ ตัวผู้ตัวใหญ่ๆนะครับสีน้ำตาลส่วนตัวเมียอีก3ตัวด้านหลังนะครับ นี่ ผมก็จะเอานะครับ เอาหญ้ามาแขวนไว้เขาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะมาจิกกินนะครับ แขวนไว้แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะกินทั้งวันนะครับ ไก่งวงเขาชอบกินหญ้านะครับนี่ ครับดูครับเขาจะมาจิกกินนะครับ เป็นไก่ที่กินหญ้าเก่งนะครับ ตัวเมียนะครับสีนี้นะครับ รอลุ้นนะครับว่าจะ ผ่านหน้าฝนไปได้หรือไม่นะครับ เหมือนที่ผมออกตัวไว้ในคลิปที่แล้วนะครับว่าไม่เคยเลี้ยงไก่งวงนะครับเห็นหลายคนบอกว่าเลี้ยงยากนะครับ หน้าฝนเนี่ยป่วยตายนะครับ ผ่านไป2สัปดาห์ก็ยังรอดนะครับลุ้นว่าจะผ่าน1เดือนได้หรือไม่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก ทุกวันนะครับและก็ทั้งวันด้วยนะครับ ท่านใดมีเทคนิคดีๆมีทริคนะครับมาแบ่งปันวิธีการเลี้ยงไก่งวงให้แข็งแรงโตไวนะครับยินดีนะครับ น้อมรับคำแนะนำนะครับเพราะว่าผม ไม่เคยเลี้ยงไก่งวงนะครับต้องขอ คำแนะนำจาก ท่านที่เคยเลี้ยงมาก่อนนะครับ ก็แบ่งปันได้นะครับแบ่งปันเทคนิคการเลี้ยงได้แชร์ความคิดความรู้กันได้นะครับที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมกลับมาอ่านนะครับ นี่ครับ ผมซื้อมาก็ราคาไม่แพงนะครับตอนนำเข้านะครับขอแบ่งมานะครับเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์ชุดทดลองเลี้ยงนะครับเป็นไก่งวงสีบ้านๆนะครับ ไม่ใช่ใจแอนไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะครับก็เป็นไก่งวงทั่วไปนี่นะครับ ก็เลี้ยงด้วยใจรักนะครับ ยังไม่ได้เน้นสายแพงนะครับ ก็เอามาทดลองเลี้ยงก่อนว่าความยากง่ายในการเลี้ยงนะครับ จะยากกว่าไก่บ้านไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีไก่บ้านไก่ไข่นะครับ แล้วก็ไก่งวงที่นำเข้า อีกลืมไปนะครับ ก็จะมีไก่ต๊อกอีกที่ผมทำคลิปลงเอาไว้นะครับ ท่านใดสนใจเลี้ยงไก่ต๊อกก็ยินดีแบ่งปันนะครับ ราคามิตรภาพนะครับ สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับนี่ครับไก่งวงเขาจะชอบกินหญ้านะครับ ท่านใดมีหญ้าหวานอิสราเอลปลูกไว้หลังบ้านก็เอามาแขวนไว้แบบนี้นะครับเขาจะกินดีนะครับ ส่วนวิตามินผมไม่ได้ให้เลยนะครับ วิตามินนะครับให้น้ำเปล่านะครับ ยาก็ไม่ได้ให้นะครับ ก็เลี้ยงแบบ ทดลองจริงๆนะครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ที่ใต้คลิปนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อ รับชมคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมมีเวลาผมก็จะถ่ายทำนะครับ แล้วก็ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ